ครับ มีผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติ และถูกหลอกถูกพนักงานธนาคารหลอกนะครับให้ให้ให้ผู้ผู้กำกับกับพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของสำนวน ไปครับเพื่ออะไรครับอันนี้อยู่กลุ่มนี้นะเนื่องจากว่าข้อเท็จจริงเหมือนกัน เจรจากับแบงก์ ทาง ท่านที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามา ทางทางอัยการก็มีหน้าที่นะครับว่าเข้าเข้ามาดูแลเบื้องต้นนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เป็นฝ่ายผู้เสียหายหรือฝ่ายผู้ต้องหาหรือมีเรื่องแล้วนะครับหลักเกณฑ์เบื้องต้นคือถ้าอัยการ เข้าไปดำเนินการได้เช่นก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ซึ่ง หลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยก็ได้คุยกับทางพนักงานสอบสวนไปแล้วล่ะครับว่า ตัวไหนบ้างที่ที่จะได้เร็วที่สุด ประมาณนี้นะครับที่หลักเกณฑ์ที่ที่ที่ผมได้คุยกับทาง
ของผมเนี่ยมีทั้งหมด
พนักงาน
สิบสาม คน แยกได้เป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มผู้เสียหายที่น่าเชื่อว่าเป็นผู้เสียหายแท้จริงเลย ก็คือเรื่องปลอม ใช้เอกสารปลอม ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ฉ้อโกง รับของโจรเนี่ยประมาณ สามสี่ คน ส่วนไปจากบริษัทซึ่งไม่เคยสั่งซื้อเลยประมาณ คุณเก๋ครับ คุณเก๋ครับ หายกี่ใบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบใช่ไหม ซึ่งไม่เคยเซ็นไปเลย แล้วก็ทางคุณชัยสิทธิ์เนี่ยขอให้เซ็นย้อนหลัง ผมทางข้ามชาติเขาตรวจยึดมา ผมก็เลยถามว่าเช็คคุณไหมเขาบอกว่าเช็คของผม ซึ่งไม่เคยสั่งซื้อ ไม่เคยสั่งจ่าย คุณชัยสิทธิ์สั่งจ่ายไป อันที่สองคุณ
สองรายแรกเป็น หลอกให้ลงทุนซื้อ เงินดอลลาร์ลงทุนซื้อ
หลอกให้ร่วมลงทุน เกี่ยวกับเงินยูโร ซึ่งผู้เสียหาย ได้ เอาเงินมาให้ ทางผู้ต้องหาจำนวน ห้าหมื่น ยูโร โดยบอกว่าแต่ละเดือนเมื่อ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วประมาณห้าเรื่องนะครับว่า เป็นเรื่องของการชักชวนให้ร่วมลงทุนนะครับ ส่วนอีกสามเรื่องนี้ก็คือ
นี้ก่อนนะครับเพื่อที่เพื่อที่ผมบอกเลยนะครับเพื่อที่ จะได้ ในเคสละคุยเวลาคุยก็จะเรียกมาคุยเป็นกรุ๊ปแล้ว นะครับแต่ไม่ได้ไปคุยในที่ลับนะครับก็คุยก็คุยใน ลักษณะเปิดเผยอย่างเงี้ยแหละครับแต่เพียงแต่ว่าอ่ะเคสนี้อย่างเคสกรุ๊ปเมื่อกี้นี้ที่เป็นเรื่องเช็คกับเรื่องอ่าไม่ถูกอ่ะ นะครับแต่ผู้ใหญ่ทางของธนาคารเขาทราบแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่สามารถที่จะลงมาคุยในรายละเอียดได้เพราะ ยังไม่ได้แยก
มานานมากนะครับเลยไม่ได้ไม่ได้แจ้งผมนะครับ แต่ผมมารู้ทราบภายหลังพี่กบเขาก็เลยบอกว่าขอให้มาเซ็นย้อนหลังให้ได้ไหม นะครับ เพราะว่าถ้า
ที่ประมวลดูทั้งทั้งที่ ทุกท่านที่แถลงมานะครับ ผมมองว่าทางทางแบงค์เนี่ยสมควรที่จะดูแลรับผิดชอบมาก่อนในในเคสที่สำคัญ เอ่อเอ่อเมื่อวานเนี่ยผมได้ไปแล้วเนี่ยเราสมควรที่จะ ดูความเสียหายที่ ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็สมควรที่จะได้รับมาเยียวยาก่อนอย่างอย่างเคสที่ผู้ผู้เจ็บป่วยที่ต้องผ่าตัด ด่วนกรณีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
จะได้เงินเอ่อได้ดอกเบี้ยกลับมาได้ดี เพื่อนๆเขาก็เลยชวนมาแล้วก็ถอนเงินมาจากกรุงเทพแบงก์กรุงเทพมาที่นี่หนึ่งล้านบาท เสร็จแล้วเขาก็เปิดบัญชี ค่าเปิดบัญชีหนึ่งหมื่นบาท เสร็จแล้วเหลือเก้าแสนเก้าเขาก็บอกว่าให้เอาไปแลกเงินลงทุนสกุลยูโรกับเขา แล้วก็จะได้เงินได้ดอกเบี้ย
Uh, one day he asked me, you want to make an investment? Oh, I say, no. Why not?
ครับ
เพราะไม่มีเงินอยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับ ก็เรื่องนี้ถ้าไม่มีโควิดก็ ยังยังไม่เกิดนะครับเท่าที่ทราบและกล่าวพอมีโควิด work from home เข้าไป
คดีที่มีการฉ้อโกงของพนักงานแบงก์ กับผู้เสียหายที่เป็นชาวต่างชาติและชาวไทยจำนวนมากเนี่ยตอนนี้ เราได้เรียกผู้เสียหายเข้ามาเจรจาพูดคุยเรื่องอะไรบ้างครับท่าน
อ๋อก็คือมาจัดกรุ๊ปผู้เสียหายให้ว่าแต่ละกรุ๊ปเนี่ย มี กรณีที่กระทำผิดเหมือนเหมือนกันหรือไม่ตอนนะถ้าเหมือนกันก็อยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน ถ้าต่างกัน